สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเที่ยวชมฟาร์มควายงามนะครับ F5 ฟาร์มควายไทยอยู่จังหวัดขอนแก่นของพี่ตู่นะครับ ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับนี่รอบที่สองเนาะครับที่มาหาพี่ตู่เนาะ
แมนครับครับผม
ได้ยินข่าวว่าได้ควายเข้ามาใหม่นะครับพี่ตู่
ครับก็ นำเขามาสองตัวครับ
ครับผม
ได้มา อยู่นี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ
ครับผม
ครับ
เพิ่น
มีไอ ตัวนี้เป็นลูกของมีโชคครับ
ครับ
มีโชคเป็นพ่อพันธุ์อยู่ อุดรธานี
ครับ
ของพ่อแก่นนะครับ
ครับผม
เป็นมีโชคนี่เขาก็มีดีกรีเป็นแกรนด์แชมป์งานมอขอน่าจะประมาณช่วงปี5960นะครับ
โอ
ได้แชมป์มา
้
สองสามสนามเพื่อกันครับ
ครับผมครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นควายแม่หรือควายผู้ครับเนี่ย
ตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่เนาะครับ อายุเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ตัวนี้14 เดือนครับ
ตัวนี้ 14
14 ย่าง15 เดือน
โอ้
ครับ
เบิ่งท้ายเบิ่งโค่นหางใหญ่เลยนะครับ
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้สูง133ครับ
สูง133
ครับ
ขวัญดีนะครับขวัญ ขาหน้าขาหลังหาบเงินหาบทองนะครับ อุดมทัศนีควายไทยเดี๋ยวให้เบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
ครับอัตลักษณ์ชัดเจนครับตัวนี้
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อนะครับ เบิ่งแขงเบิ่งขาเพิ่นนะครับ
สายเจ้าเนื้อจักหน่อยเพราะว่าพ่อเขา ไอ้มีโชคหน่อยก็ติดสายทางไอ้เพชรอุดรมานะครับ
โอ้สายเพชรอุดรเป็นควายไทยอีสานเฮา
แม่นครับ
ที่ว่าจุดเด่นก็คือ
เจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อ
ครับ
กล้ามเนื้อดี
แม่นครับ
นะครับควายสายเพชรอุดรนะครับผม
ครับ เบิ่งตัวนี้ กล้ามเนื้อนี่ สุดยอดเลยครับตัวนี้
ครับผม
กินเก่งเลี้ยงง่ายครับ
ครับ สวงเต็มเลยนะครับ
ครับ
ไทยภาคกลางกะทิเอิญว่าสวาบนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่นะครับไทยอีสานเขาเอิญสวงนะครับสวงเพิ่นเต็มเลยนะครับ
เต็ม ลำโตตรงดี
ครับ
เบิ้งท้ายเพิ่นท้ายช่วงหางนะครับ
ครับ
ท้ายเป็น
ท้ายมะนาวตัดนะครับ
มะนาวตัด เนี่ยครับ ของแท้ตัวนี้
ครับ โค่นหางใหญ่นะครับ
ครับ ตัวนี้ ผมแบ่งมาจากสีคิ้วครับ
ครับจากคอกได้ครับเนี่ย
พันนรสิงห์ฟาร์มเป็นพันนรสิงห์ฟาร์ม
พั นนรสิงห์ฟาร์มนะครับ
ของเสี่ยอำนาจครับอยู่สีคิ้วเป็นพรรคพวกกันเนี่ยนะครับ
ครับผม
ครับพอดีไอ้ผมเห็น แม่เขา
ครับ
แม่เขาก็เป็นควายเก่าควายทางไอ้กาฬสินธุ์นะครับ
ก็เป็นควายทางลุ่มน้ำเปล่ากาฬสินธุ์คือกัน
แม่นครับ แม่เขานี่ออกมาจากไอ้คอกของเซียนคม
ครับผม
เซียนอาคมภาษีน้ำครับอยู่เขื่อนลำปาวอยู่แถวใต้เขื่อน
ครับผม แสดงว่าสายเล่ากอบมาจากลุ่มน้ำเปล่ากาฬสินธุ์คือกันเลยทาง
แม่นครับ แม่นครับ
พอกับเป็นสายเพชรอุดรเนาะครับ
ครับแม่เพิ่นก็ ออกจากเซียนคมเซียนคมกับเอามาขายแบ่งมาให้พอแกนต่อพอแกนอยู่ศรีถาดนะครับพอแกน
อืม
เจ้าของมีโชคอะครับ
โอ้
แต่ที่นี่เสี่ยอำนาจไปซื้อแม่ท้องไว้
ครับ
ก็ได้คลอดลูกมาเป็นตัวนี้
โอ้คือว่าติดไปน้ำแม่
แม่นครับ
โอ
คลอด้ลูกยังพอแกนนั่นแหละ
ครับ โอ้โอ้
ออกลูกยังพอแกนผสมมีโชคไว้เป็นลูกของมีโชค
ครับผม อื มเป็นลูกน้อยติดแม่ไป
ครับ
ครับผมครับ
เสี่ยอำนาจซื้อไปผมไปเห็น ผมเลยไป ขอแบ่งกับเสี่ยอำนาจมา
ขอแบ่งมา
ไว้เฮ็ดแม่บอกครับตัวนี้
โอ้ครับ ราคากะติสูงอยู่เด้เนาะแม่นบ่
แบ่งมาคู่หนึ่งครับ
คู่หนึ่ง
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ คร่าวๆประมาณ45นะครับสองตัวเนาะครับ
ประมาณ45,000 แม่นครับกับตัวเผือกนี่แหละ
โอ้ กับตัวเผือกอีกตัวหนึ่ง
ตัวนอนตมแล้ว
นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวเผือกนะครับ
ครับ ครับ ครับสำหรับแม่ของเพื่อนตัวนี้นะครับเป็นแม่ซื้อก้อนค่ำ
ครับ
ตอนนี้ก็ไปอยู่ทางเชียงใหม่เหรอครับไปอยู่กับ
ครับผม
คอกของฟาร์มของไอ้แม่เลี้ยงเชียงใหม่ครับแม่เลี้ยงที่หน้าครับ อยู่เชียงใหม่
ครับผม โอ้
ครับ
ไปไกลแล้วนะครับ
ไปไกลแล้วไปเขาฟาร์มใหญ่แล้วครับ
แล้วเพิ่นได้ลูกไว้จักตัวแล้วครับก่อนที่สิปล่อยแม่ไปทางเชียงใหม่
ได้ตัวนี้แหละครับได้ตัวเดียว
ได้ตัวนี้ตัวเดียวพี่ตู่ไปขอแบ่งมาจ้อย
แม่นครับ
โอ
เป็นห้มู่ฮักกัน
ครับผม
ตอนนี้ไปอยู่เชียงใหม่แล้วก็แม่เขาก็ ออกลูก เป็นลูกของใบยกได้ลูกสาวอีกตัวหนึ่ง
ได้ลูกสาวอีกตัวหนึ่ง
แม่นครับลูกของใบยก
โอ้
เรานี่ก็ส่วนมาก จะเป็นแต่ตัวแม่ครับ
อ
ก็เลยนืำเก็
ม
บมาไว้ ครับ
เขาจะได้เอาเป็น
เอาไปเป็นแม่บอกของเขา
แม่บอกต่อไป
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นควายไทยสายอีสานลุ่มน้ำเปล่ากาฬสินธุ์
ครับ แม่น
จุดเด่นก็คือคิงนะครับ คือกล้ามเนื้อนะครับ
ตัวนี้พี่สาวของเขาเนี่ยอยู่กับตอนนี้อยู่กับพ่อแกน
ครับ
อยู่ศรีธาตุอยู่อุดรนะครับที่เจ้าของมีโชค
โอ
พี่สาว้เขาซื้อไข่มุก
ครับผม
สูง150กว่าหรอตอน
พี่สาวเพิ่นผสมพันธุ์ได้ลูกหรือยังครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
แมนครับ เขาให้
โอ้
ราคาหลายแล้วพ่อแกนก็ยังบ่ใครปล่อยออก
เราก็บ่ปล่อยออกเลย
แมนครับพี่สาวเขา
แสดงว่าสายนี่ดี
นะครับ แมนครับเขาต้องเล่นสายเล่นพันธุกรรมที่มันให้ลูกทรงลูกดีครับ
สายนี่ดีคิง ครับผมครับ เดี๋ยวสะออนนะครับพี่น้องโดนๆที่เห็นควายงามควายน้อยควายแม่นางอายุปีกว่านะครับ นี่นะครับตัวครูที่พี่ตู้ได้มาพร้อมกันนี่บ่ครับนี่
แม่นครับ
เพิ่นไปเกียกตมนะครับ มนดอกลอกเลยนะครับ เอาครับพี่ตู้ซอยอธิบายตัวนี้นะครับนี่ที่ได้มาพร้อมกันนี่
ครับสำหรับแม่เผือกน้อยตัวนี้นะครับ ก็เป็นลูกของไอ้หยกมงคล
ครับผม
หยกมงคลนี่เป็นควายดำตอนนี้หยกมงคลอยู่ที่โชคเนรมิตฟาร์มของเสี่ยตู่นะครับ
ครับ
อยู่ไอ้
อยู่ บ้านหัน
แมนครับแมนแมนครับ
แม่นไหม บ้านหันสารคามนะครับ
แมนเป็นควายดำ
โอ้
แต่หยกมงคลก็ได้แกนแชมป์ได้แชมป์อยู่งานไอ้ งานอุทัยอยู่ครับ
โอ้
สายเลือดแชมป์ด้วยกัน
ครับผม
เป็นพ่อดำ
แม่
แม่เป็นเผือก
เพิ่นดอนแม่นบ่
แม่เผือก
แม่เผือก
แมนครับ
อายุจักเดือนเหรอครับนี่
ตัวนี้11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับ
11 เดือน แม่เขาเป็นเผือก ตอนนี้ก็อยู่คอกครับเสี่ยอำนาจ อยู่สีคิ้วครับ
ครับ อยู่สีคิวพันนรสิงห์ฟาร์ม
พันนรสิงห์ฟาร์มครับ
โอ้ที่ได้มาพร้อมกันกับแม่ดำๆเมื่อกี้นี่
แมนครับ แม่ของเขานี่ ผมเป็นควายเก่าของผม
อ๋อ
ตัวนี้ผมแบ่งให้เล่าไป
ครับ
ตอนมันท้องตัวนี้ครับ
โอ้แบ่งให้เพิ่นไปพ่อมันไปออกลูกอยู่พุ่นพี่ตู่ก็เลยไปขอซื้อ
แมน ขอแบ่งลูกกลับมา
ขอแบ่งลูกกลับมานะครับ
ครับคู่นี่ เอามาคู่เลย
ตุ เอามาทั้งคู่ตัวดอนน้อยนี่ครับ แม่นี่นะครับ
ครับ
ที่พี่ตู่ได้มาพร้อมกัน
แม่ของไอ้เผือกน้อยตัวนี้ เป็นเรานครสวรรค์เราปูรี่
ครับ
เราควายเผือกเราใหญ่เราเก่าครับ
ครับผม
ผมก็เลยนำเรามา
โอ้ แม่ของควายเผือกนี่มาจากนครสวรรค์บ่ครับนี่
ครับเราปูรี่
โอ
ครับ
้
คนเล่นควายเผือกเนี่ยก็สิฮู้จักดี
ครับผมครับ
แม่สูง150ครับ แม่ของตัวนี้
ครับผม ตอนนี้นางน้อยนี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
น่าสิ120ปลายๆอะครับ ผมก็บ่ค่อยได้วัดจักเทื่อ
ร้อย ครับผมครับ แม่ของเพิ่นนี่ได้ลูกจักตัวเหรอครับนี่
ตัวนี้เป็นตัวที่สามครับ
เป็นตัวที่สาม
ครับ เพราะว่าไอ้ควายส่วนมากกันที่ ส่งลูกที่มันสิใหญ่ก็ประมาณตัวที่สองแต่ตัวที่สามนี่ที่เด็ดเลย
โอ
ครับต้องท่าเบิ่งพัฒนาการเพิ่น
้ ครับผมครับ
เพราะว่าจากเท่าที่เบิ่งนี่ช่วงแข้งขาลำโตเพิ่นก็ น่าสิเป็นควายใหญ่ในอนาคตได้ครับตัวนี้
ครับผมครับ
ครับ
เอาครับพี่ตู่มีอีหยังที่ฝากถึง FC พี่น้องที่ติดตาม ช่องของวิทย์ ภูดินแล้วก็ F5 ฟาร์มควายงามของพี่ตู่ครับ
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของหน้าฝนนะครับ ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ เฮ็ดวัคซีนบ่ว่าสิเป็น ปากเท้าเปื่อยหรือข้อบวมนะครับ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดไว้เพราะว่า ช่วงอีกประมาณสัก กันยาตุลานี่แหละช่วงนี้แหละครับ
ครับ
โรคปากเท้าเปื่อยก็สิเริ่มมาแล้วก็อยากให้พี่น้อง เบิ่งแยงรักษาสุขภาพสัตว์ให้ดีครับ แล้วก็
ครับผม
สำหรับท่านใดนะครับที่อยากสิแวะมาชม F5 บราห์มันแอนด์ควายไทยนะครับก็
ครับ
แวะมาได้นะครับอยู่ที่ ถนนเลี่ยงเมืองเส้นโคราชสิไปกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
อยู่ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นประมาณ6 กิโล
ครับ
นะครับฟาร์มสิอยู่ทางเขาวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ
ครับผม
เลี้ยวเขาซอยมาเลยฟาร์มสิอยู่ซ้ายมือประตูหัวสีขาวๆนะครับ
ครับผม
ประมาณเขาซอยมาประมาณ50 เมตรก็สิฮอดฟาร์มแล้วครับ
ครับผม
เขามาเยี่ยมชมได้ครับ
ครับผม
หรือสิโทรมาก่อนนะครับ
มี ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ก็ 0632632823 ครับ
ครับผมครับนี่เป็นเบอร์โทรของพี่ตู้เจ้าของ F5 บรามันแอนด์ฝ้ายไทยนะครับ
ครับ
ขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับพี่ตู่ครับ
0632632823 ครับ
ครับ
หรือสิทัก
ขอบคุณ
ไปใน Facebook ก็ได้นะครับ
ครับผม
ชื่อ Facebook ก็ชื่อตู่สุรพงษ์กิ่งแก้วครับ
ครับผมชื่อเฟซนี่เป็นภาษาไทยหรือภาษาไทยเนาะครับผู้ใดสนใจก็ลองทักเฟซก็หา
ภาษาไทยครับ
พี่ตู่เพิ่นได้นะครับ ขอทวนเฟซนะครับ
ชื่อตู่สุรพงษ์กิ่งแก้วครับ
ครับผมครับ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่ตู่ครับผมครับ
สวัสดีครับ